สบายทุกคนบุกิดบ,บ่ฝันว่าแข่งเสียงกวา้างฝนชิโต๊กหนักปานนี้แล้วโกน้ำชิท่วมทุกคนอันนี้มาอัปเดตเส้นทางเมืองคำเนาะเส้นทางพูนสวรรค์หาเมืองคำเลยทุกคนเดมีแปหาหาเมืองคำเนาะเส้นทางขังไข่นับจะขังไข่ขงขงลงไปมีน้ำท่วมหลายบ่อนเนาะทุกคนเนาะโอ้ดูยากจะเชื่อว่าน้ำที่่นฝนชิโต๊กแห่งปานนี้แล้วน้ำก็ที เลาไปบันทึกคนข้างที่เสียงขวกบได้มีน้ำหง่้ยบได้เลยเนาะทีท่ให้การสัญจรบได้ง่ายเลยลูกเต่เมืองแปะหาเมืองคำเนาะทีท่ให้การสัญจรน,นุ่งยากเหลือเกินฉะนั้นได้มีรถมาช่วยจนนมือนึงเนาะเมื่อนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องอยู่เมืองคำนะทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้มีห้ายครอบครัวที่ว่าอยู่บ้านเพียงดีเนาะบ้านเพียงดีจะติดกับน้ํา น้ำหมกักเราทุกคนเนาะเฮ็ดให้น้ําขึ้นอย่างไววาสนั้นเฮ็ดให้หลายครอบครัวที่ว่ายัางติดอยู่ในเฮงือนแล้วก็บ่สามารถออกมาได้เนาะและเฮ็ดให้น้ําขึ้นแหง้งแล้วก็ขึ้นไวแล้วเฮ็ดให้ให้หน้าตากา้าหัวสวนทุกคนเอ้ยงัวคอยบางคนกันไหลไปน้าน้าอ่าเงียเข้าเนาะเข้าโอ้ยสงสารแล้วก็อีดูเขาเจ้าหลายทุกคนเอ้ยบ่อยากจะเสือว่าประเทศลาวเฮาฝนจิตกเฮง านนี sí, t <t ้ปีนี้เนาะแล้วก็เห็ดให้น้ําท่วมหลายๆบ้านที่ว่าบ่เคยท่วมเนาะสิ้นบรรเละบรรแลงคือนาองสิเนาะก็น้ําขึ้นเมื่อทุกคนเลยเป็นน้าไหลมาตัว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 แบบนี้ป่าเอ้ยฝ่าเอ้ยป่าเอ้ยบ่เคยเห็นน้ําแนวนี้จ้เคือ้งแต่เกิดมาหากจะเห็นเพื่อเดียวนี่ละเน้อน้ําท่วมให้ท่วมนาให้นาตากาโบมีห่ากกว่าดำเล้ยวป่าเอ้ยดูคนดีบางคนเนะให้มักเพชรเดมน้ำท่วม ให้หนาตาการทั่วเมดเป็น่ะลืหาก,ก็าดาเลี้ยวมากมากีนี้นะทุกคนเลยมองไหม,ม,ม,มน้ำบ่ขึ้นบ่ฝันว่าน้ําจะขึ้นเฮ่งปานนี้ก็ขึ้นมาสูงเท้สูงว่าน้ํานี่นะต่แต่แต่แตตก็ขอให้พี่น้องป้องปอันอาักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเน้อเราจะมาอัปเดตใธอฟังเมือเน้อ